The Stockholm lights, the Stockholm lights.
โคนิจิวะก็กลับพบกับผม RiKuGZ กับเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เราห่างหายกันไปนะครับสำหรับ คอนเซปต์เกม Terraria ของเรานะครับซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงอาวุธอีกชิ้นหนึ่งของ biome Crimson นะครับซึ่งเป็นอาวุธที่ สาย melee นั้นควรมีใช้ในช่วงต้นของ hard mode นะครับผมนะ นั่นก็คือดาบชิ้นนี้เลยนะครับผมนี่ดาบนี้เลย นะครับซึ่งเป็นอาวุธสาย melee ที่ลดเกราะของศัตรูได้นะครับผมนะ นะครับก็เนื่องจากว่ามีน้องเข้ามาถามเกี่ยวกับว่าให้สอนหาดาบลดเกราะหน่อยนะครับก็วันนี้ก็จะมาสอนกันเนาะซึ่งดาบลดเกราะนี้นะครับจะทำการเมื่อเราโจมตีจะทำการยิง projectile ออกไปนะที่จริงจะต้องโจมตีศัตรูที่ เป็นพวกมอนอะไรต่างๆนะครับอย่างเช่นตุ๊กตานี้ทดสอบนะครับเมื่อเราโจมตีปุ๊บนะครับเห็นไหมครับว่าจะมีกระสุนยิงออกไปอย่างนั้นนะครับโอเคนะจะยิงอย่างนี้นะ จะเป็นกระสุนสีเหลืองนะครับยิงอย่างนี้นะครับซึ่งกระสุนนี้มันจะทำให้ศัตรูนั้นลดเกราะนะครับคือจะทำให้ศัตรูติดสถานะลดเกราะนั่นเองนะครับเมื่อโดนโจมตีนะครับเมื่อโดนศัตรูหรือว่า กระสุนนี้ไม่โดนศัตรูก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราดาบตีก็ลดเกราะเหมือนกันนะครับผมนะแต่มันก็ต้องโดนอยู่แล้วปะถ้าเราตีปุ๊บมันก็ยิงออกไปพร้อมกับที่เราตีด้วยนะครับนะ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้สามารถหาได้ในช่วงต้นของ hard mode นะครับคือตอนเราฆ่า hard mode ปุ๊บถ้าเราฆ่า hard mode เสร็จแล้ว เราก็ไปตกปลาที่ biome Crimson ได้เลยนะครับผมนะซึ่งมันจะ drop ตาม biome Crimson นะครับผมนะ ก็เป็นของ Corrupt ก็จะเป็นปืนเนาะเดี๋ยวเรื่องปืนค่อยพูดกันอีกทีหลังเนาะนะครับแต่ถ้าเป็น biome Crimson จะเป็นดาบแทนนะครับซึ่งดาบของมันจะเป็นดาบลดเกราะนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งหาตบได้นะซึ่งโอกาสการ drop นี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ ถ้าผมไม่ขี้เกียจก็จะขึ้นแผนผังให้นะว่ามันโอกาส drop มันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับผมนะ ซึ่งดาบนี้ damage จะอยู่ที่94 melee damage เนาะค่าสลับใส่เซตเนาะแต่ค่าสลับแบบถอดเซตออกนะครับผม ถอดเซตออกถอด ออกหมดนี้จะได้เท่าไหร่กันนะครับเราจะมาดู damage จริงต้นๆของมันกันนะว่ามันให้เรามาเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ก็แรกๆค่าไม่ติดออกนะ ถอดออกหมดเลยนะมันนี่หมดแล้วนะครับผม damage ที่ให้มาก็คือ55 melee damage นะครับซึ่งคุ้มนะสำหรับสาย melee ต้นเกมเนาะสำหรับคนที่แบบว่าเรายังหาอาวุธ melee ชนิดอื่นยังมาใช้ไม่ได้นะครับ เอาตบปลานะครับได้นะครับผมนะได้เลยนะฮะก็ damage ที่ตีไปก็จะอยู่ที่51 63 60นะครับผม ก็ค่าติดคีจะอยู่ที่100เลยนะครับผมนะติดคีติดหลักร้อยเลยนะค่าติดคีนะครับผมนะ ก็จะมี status 55 melee damage 4% critical skill นะครับผมนะ แล้วก็อัตราคีที่ 4%นั่นแหละ <coughs> ก็มีโอกาสติดคีแค่ 10%เท่านั้นเอง นะครับก็ถือว่าดีนะครับผมนะ มันไม่ใช่ skill critical strike ช่างมันเถอะนะครับผมนะนี่ตีแบบนี้เลยนะ projectile ก็จะปล่อยออกเป็นลำแสงสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับผมนะ นะครับผมโอเค นะวิธีการหาก็บอกไปแล้วเนาะตกปลาเอานะครับผมนะซึ่งโอกาสการ drop เดี๋ยวจะขึ้นแผนผังให้ข้ามขี้เกียจนะครับผม นะครับผมโอเค ก็สำหรับการหาดาบเราก็ มาบอกกันแล้วเนาะสำหรับคนที่อยากรู้นะว่าไอ้ดาบนี้หายังไงนะครับ นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มากันแค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการหาดาบชุดนี้ก็ถ้าใครสงสัยอะไรอยากให้สอนอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิป description ได้เลยนะครับผมนะ พอรู้ก็จะมาบอกนั่นเองนะครับก็ไม่ได้ทำคลิปนั้นก็จะแบบพูดบางทีก็จะอัดช้าๆบางทีก็จะเร็วๆก็ต้องขออภัยด้วยนะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำคลิปกันมานานนะกี่วันแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เกือบอาทิตย์เลยมั้งน่าจะอาทิตย์กว่าๆเลยแหละนะครับก็จะพยายามทำให้นะครับผมนะถ้าไม่ติดว่าอากาศหนาวนะ <laughs> ช่วงนี้หนาวมากเลยไม่ค่อยจะทำอะไรเลยนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายก็ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผมนะที่สำคัญเลยใครที่กด sub แล้วอย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับผมนะเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองนะครับ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย